ไม่ต้องกังวลนะคะ ว่าสิ่งที่เราเลือกมันผิด หรือว่ามันถูก มันไม่ได้มีทางเลือกใดอะค่ะ ที่ถูก 100% หรือผิด 100% แต่สิ่งที่เราเลือกอะค่ะ ในระหว่างทางที่เรากำลังดำเนินไปอยู่ สิ่งที่อาจจะต่างกันหรือเหมือนกันก็คือประสบการณ์ บทเรียน คำสอน แต่ถ้าเราก้าวเดินในเส้นทางนั้นในสิ่งที่เลือกอย่างมีสติ เราก็ได้รับภูมิปัญญากลับมาไม่มากก็น้อยค่ะ และที่สำคัญไม่ว่าเราจะเลือกอะไรก็ตาม แค่เรากล้ารับผิดชอบกับทุกสิ่งที่เลือก และกล้ายอมรับทุกผลจากการเลือกของเรา จงรับกรรมผลของการกระทำของเราเนาะ อย่างเบิกบาน อย่างอิ่มเอม อย่างเข้าใจค่ะ